ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามายาวนานหรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้ชมคลิปให้สนุกแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอัศนี GGEC ด้วยสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าขอรีวิว T30 หน่อยครับพี่นิกผมเพิ่งซื้อกลับมาเมื่อวานลืมวิธีเล่นไปแล้ว เล่นแต่ E3 ก็ได้ครับแต่ว่าคันนี้รอคิวนิดหนึ่งนะครับผมพยายามทยอยทำคลิปรีวิวออก มีของเก่าที่ค้างๆอยู่ก็เยอะเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณคุณ What the Puck 2297 นะครับสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับพี่นิกกี้ BZ176 จะมาวางขายอีกทีช่วงไหนพอทราบบ้างไหมครับอันนี้ผมก็ตอบไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามาด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณ D1170 นะครับสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามานะครับก็ไม่ได้บอกอะไรคนนี้ก็เคยส่งเข้ามาแล้วแล้วก็เป็นสมาชิกด้วยยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณ D1170 ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่ง Super Thanks เข้ามาหรือว่าการ donate หรือว่าจะเป็นผู้ชมที่ชมกันอย่างต่อเนื่องประจำนะยังไงก็คือเป็นผู้สนับสนุนอยู่แล้วนะครับแค่นั้นผมก็ดีใจแล้วนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยขอขอบคุณจากใจจริงๆครับผม สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม GSOR 1010 นะหรือว่า GSOR 1010 นะครับ รถล้อยางอังกฤษพรีเมียม tier 8 คันใหม่ sniper นะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็มาชมคุณเก่ง The Returner นะครับแต่ว่า วันนี้เอา IDCC มาเล่นครับอยู่ใน map เบอร์ลินมาถึงนี่ซัด T32 ไป 1 นัด ด้วยความคม ลูกทองล้วนๆซัดไปอีกนัดหนึ่ง392 เกมนี้อยู่ในห้อง tier 8 ล้วนๆเลยนะมีจอนข้างละ1คันแล้วก็คุณเก่งเกิดทางฝั่ง ตะวันตกครับ เข้ามายึดตรงกลางเล่น ซัด T103 ไปอีกนัด350คงความคมเหมือนเดิมกับคันนี้นะครับแต่ ไม่สไนครับสไนทำไมครับบอกแล้วว่าเซิร์ฟนี้มันสไนแล้วแบบมันหากินลำบากนะ เอามานี้เลยเล่นแนวหน้าซะเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคอร์สเข้าไปเอา ลูกทองล้วนๆด้วย มีจอนข้างนั้น1คันครับ เปิดมาถึงนี่ซัดเข้าไป 3-4 นัดนี่รอไป1,100แล้ว ปืนดีเป้าดีครับแต่ว่าเลือดน้อยไปหน่อย เปิดมาถึงก็วิ่งมาดักยิง Heavy Tank วิ่งผ่านตรงนี้เลยนะได้มา2คันนะครับ2คัน Heavy Tank กับ T103 เอายังอยู่ครับ T103 ยังอยู่นะ เป้าเล็กมากนะครับ ปืนคมกริบ ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเข้าจุดกันหมดแล้ว ในเกมนี้นี่ผม เอามอดมาลงด้วยนะครับเห็น ชื่อรถถังตัวใหญ่ๆ HP เลือดตัวใหญ่ๆนั่นคือมอดนะครับ ตาไม่ค่อยดีแล้วนะครับ <laughs> ปกติตัวมันเล็กๆนะอ้าว T103 ยังอยู่ยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่งแต่ว่าติดบล็อกนะ แม่ ไม่ไปไหนครับไม่ไปไหนสำหรับ T103 เหมือนแบบอยากเอาคืนอ่ะ เหมือนคนอยากเอาคืนอะไรอย่างนี้นะครับยังอยู่ครับอันนี้ก็เล็งสักหน่อยครับเข้าคอไปเต็มๆ336ยิงไม่ทันนะ103ยิงไม่ทัน M103 อยากยิงอ่ะแต่ยิงไม่ทันนะ ก็มายืนแบบ รออยู่นะ พอ ไฟ sixth sense หายก็ คุณเก่งก็ออกมาใหม่แต่ว่าเขาก็หลบไปก่อนแต่ว่าตรงนี้ครับ Jagdtiger Prototype ครับด้านข้างเต็มๆเข้าไป366ยิงนิ่มๆครับ แล้วก็ยัง อยู่ให้ยิงต่อก็ยิงต่อครับ398โอ้เกือบ400นัดนี้แล้วเรียบร้อยเพื่อนในทีมเก็บไปเรียบร้อยสโกด้าไม่เห็นครับ ชะโงกมาหา103ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ M103 ด้านหลังชาลิเทียยิงไม่ได้ครับ ชะโงกมาตรงนี้ครับเต็มเต็มครับแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บชาลิเทียไป1คิว มีโบราดด้วยวิ่งโฉบโฉบมานะโดนเห็นอยู่เมื่อกี้ โบราดเขา ทำท่าเหมือนจะอ้อมไปทางไหนสักทางหนึ่งนะ หายไปไหนแล้ว คุณเก่งถอยหลังขึ้นตรงกลางครับ เข้ามาที่ป้อมอ๋อโบราณมาแปะตรงป้อมนี่เองนะครับ คุณเก่งก็เลยออกดีกว่านะครับออกดีกว่า มันเลี้ยวมันอืดๆนะมันไม่ค่อยจะพลิ้วเท่าไหร่ คือถ้ามันพลิ้วนี่มันก็แบบ โกงโคตรๆเลย ก็ ถือว่าเป็นการ รักษาสมดุล แค่มันคมนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ เป้าขนาดนี้ damage ก็ ดีด้วยนะ damage ต่อนัด สกอร์4-6ครับตอนนี้ ตึงๆแล้วออกมานี่ไฟติดโอ้ยโดนโบลาดครับโบลาดโยกไปยิงท้ายโดนเข้ามานัดหนึ่ง300กว่า376เนี่ย สู่130ครับ แต่ว่าคุณเก่งโฟกัสที่พุ่มก่อนครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแล้วมองไม่เห็น เมื่อกี้ก็โดนมานัดหนึ่งด้วย ชะโงกมาทางนี้อีกทีหนึ่งยังไม่เห็นใครนะครับ เขาน่าจะเข้าไปในเมืองกันหมดแล้ว สกอร์ขยับหนีครับ4-7โยกมาฝั่งนี้มองพุ่มซัดเอ้า บรายได้โบลาดเฉยครับ แม่เอาเรื่องเอาเรื่อง เก็บโบลาดไปเฉย2คิวไป โยกมาในเมืองอีกทีหนึ่ง ถ้ามีใครถอยก็เอา HWK 30อุ้ย ดีว่าเขายิงมาไม่โดนครับ แต่ว่าเขาโหลดเร็วกว่าแต่เราน่าจะแรงกว่าไหมและเรียบร้อยครับมีเพื่อน support ให้ด้วยสวยๆครับเก็บไป kill หนึ่งเป็น3 kill ครับ แม่ยังดีว่ามีเพื่อนช่วยยิงเมื่อกี้นะแล้วเขายิงไม่โดนด้วยแหละ สกอร์8เท่าครับ เริ่มตีตึ้งขึ้นมาอันนี้บลายเข้าพุ่มครับตรงนั้นเป็นซู130 PM ยิงไปเมื่อกี้ไฟไม่ติดแสดงว่าไม่น่าจะโดนแล้วก็ เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ในเมือง จาก last spot ก็จะเหลือเรเนเกตคันเดียวที่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็เรเนเกตนี่ นัดเดียวครับเรียบร้อยแน่นอน คุณเก่งน่าจะใช้โอกาสนี้นะครับเข้ามาล้วงด้านหลัง จังหวะแบบเผลอๆจ้าเอ๋ นี่ เรียบร้อยครับ4 kill ครับ4 kill ไปแล้วก็ Heavy Tank ฝั่งตรงข้ามเหลือคันเดียวก็คือ Tiger ครับ Tiger 2โอ้ยโดนอะไรเข้าไป แล้วก็โอ้เกือบตายครับ348แต่ว่ายังเหลืออีก57 hit point เล็งรอเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ5 kill ไปครับมาช่วยในเมืองเคลียร์ครับ10-9แม่มัน เอ้ามีคนเข้ามาครับ G ซอ1010เหมือนกันครับแลกกันไป คนละนัด โอ้โห วิ่งมาเก็บด้วยกันเลยแต่ว่าโหลดใกล้เสร็จครับแล้วก็ตั้งปืนรอเรียบร้อยครับแม่โดนเหมือนกันนะวิ่งเข้ามายิงโดนเข้ามา352โอ้โห เกือบไปครับเกือบไปครับดีว่า HP ดีว่าเลือดเรายังเหลือเยอะอยู่นะ6 คิวไปครับ เหลืออีก4คันสุดท้ายนะครับ last spot ตรงนี้ก็ซู130ครับอ้าวได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้วเกมนี้นี่ blind 2นัด kill 2นัดเหมือนกันนะทั้งโบลาดทั้งซู130 PM เอาเรื่องเอาเรื่องคือ เขาไม่ย้ายไปไหนนะซู130นะอยู่ที่เดิมนะก็ blind เข้าไปก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยเลย คุณเก่งวิ่งไปหาจอนเลยครับ เอาจอนกันเลยครับ เพราะว่า เลือดยังเต็มนะได้ damage แน่ๆโหลดลูก HE รอครับ เอาไฟติด โอ้โหอ้าวเห็นครับ อ้าวยิงแล้วด้วยนะโอ้โหอย่างนี้ หวานเจี๊ยบครับ ยิงแล้วแบบนี้หวานเจี๊ยบแน่นอน วิ่งเข้ามาทำไมครับ วิ่งเข้ามาทำไมครับแท็กไว้หนึ่งนัดครับแล้วก็ ซ่อมนะเขาใช้ซ่อมนะ ยังไงก็ไม่รอดนะครับสำหรับจอห์นคันนี้ เต็มเต็มครับ8 คิวไป เหลืออีก2คันครับ Scorpion G แล้วก็ Kanonenjagdpanzer 105เพื่อนเก็บ Scorpion G ไปแล้ว เหลือคันสุดท้ายครับ Kanonenjagdpanzer 105ก็ ไม่รู้ว่าเลือดเขาเหลือแค่ไหนนะครับ ล่าสุดนี้ก็คือเลือดยังเต็มอยู่นะ โอ้โห เก็บเพื่อนเราไปครับเหลือเลือดอยู่400ครับเล็งเหนาะๆแล้วซัด353แล้วเพื่อนเก็บไปแม่ ก็ได้8 คิวเกือบ9 คิวแล้วเมื่อกี้ ในเกมนี้นี่โชว์ความพริ้วนะฮะโชว์ความพริ้วเล่นทั้ง map เพราะว่ามันเร็วนะแต่ว่ามันพริ้วไหมมันก็ประมาณหนึ่งนะไม่ได้พริ้วมากนะแต่ว่าคนเล่นพริ้วนะ <laughs> เกมนี้ก็เอ็มแตกนะได้ Ace Tanker ไปนะครับได้เหรียญ Leslie Water นะครับ8-9 kill ซึ่งในเกมนี้8 kill นะครับเกือบจะ9 kill อยู่แล้วนะHigh Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่ Tanker Sniper แล้วก็ Top Gun ครับได้เงินมา 160,000 แล้วก็ค่าประสบการณ์ 5,731 นะครับอันนี้เป็น ID ของเขาเป็น IDCC นะก็ชื่อ The Returner underscore test นะครับ ยิงไปทั้งหมด 5,914 damage 8 kill ด้วยกันครับประสบการณ์ดิบๆนี้ 1,819 นะครับ ยิง 23 เข้าเป้า 21 เจาะเกราะ 19 นะปืนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะปืนแบบ แม่นดีคุมเป้าดีนะแล้วก็ลูกกระสุน ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยแล้วก็ในเกมนี้ใช้ลูกทองด้วยนะครับ damage 5,900 แล้วก็มี assist อีก 1,300 นะครับบล็อกไม่มีแน่นอนนะเพราะมัน บางจ่อยขนาดนี้แต่ว่ามันมีจังหวะเด้งอยู่นะเท่าที่ผมเคยเล่น บัญชีพี่ไม่มาค่าซ่อมไป 6,200 ค่ากระสุน 100,000 เพราะว่าใช้ลูกทองล้วนๆนะแล้วก็มียุทธปัจจัยเป็นอาหารนะ 20,000 แล้วก็เหลือมาใช้ 35,000 ครับก็เป็นรถที่มาใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะดีอีกคันหนึ่งนะครับน่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่แต่ว่าเล่นยากอยู่นะเล่นยากอยู่เอาไปสไนได้ไหมก็อย่างที่บอกว่าได้อยู่แล้วนะได้อยู่แล้วแต่ว่า เซิร์ฟเรานี่มันต้องอย่างนี้นะฮะมันต้องเล่นประมาณนี้แหละมันถึงจะทันกินนะไม่งั้นรอสไนเนี่ยมัน ไม่ค่อยทันกินเท่าไหร่นะครับ เล่นแบบบูบูสักนิดนึงนะครับอะไรอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณเก่งด้วย The Returner นะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ